เร็วเร็วเร็ว
หยิบให้หน่อย
เร็วเร็วให้พี่เอ๋ยเล่นด้วยลูก
หยิบให้หน่อย
หยิบอะไร อาจีแบ่งแบ่งให้พี่เอ๋ยเล่นด้วยเร็วๆอ้าว
ก็หยิบให้หน่อย
น้าก็หยิบไม่ได้อาจีไม่ปล่อย
โอ้ย
เดี๋ยวให้พี่เอ๋ยเล่นด้วยเดี๋ยวพี่เอ๋ยเอารถมาให้ขี่ เดี๋ยวพี่เอ๋ยเอารถมาให้ขี่ด้วยเห็นไหมพี่เอ๋ยไอจีไปเล่นบ้านพี่เอ๋ยพี่เอ๋ยก็ให้เล่นรถด้วยเห็นไหมไอจีก็แบ่งให้พี่เอ๋ยเล่นด้วยสิลูก
ไม่ไม่ไม่ ทำไมหัวจัง
เดี๋ยวให้พี่เอ๋ยเล่นด้วยค่ะแบ่งกันไอจีจะได้มีเพื่อนไงเดี๋ยววันหลังก็ไปเล่นบ้านพี่เอ๋ยไงเร็ว
แบ่งให้พี่เออันนึงนั่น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 
ไอ้นี่หวงของ
คนละอันเร็วแบ่งคนละอันให้พี่เออันนึง
ให้พี่เล่นด้วยจีพี่เล่นด้วย
น้องเอ๋ยก็บอกว่าไอ้พี่ให้พี่เล่นด้วย
อืมแบ่งอันนึงเร็วเร็ว
หวงขนาดเลย
ให้พี่เล่นด้วยหน่อยสิ
ให้เอ่ยเล่นด้วยหน่อย
ให้พี่เออันนึงเร็วๆคนละอันน่ะนะมีสองอันอยู่
แบ่งกันแบ่งกันเล่นพี่เอ๋ยเล่นเสร็จพี่เอ๋ยก็คืนให้ไอ
ทอดไข่ให้น้องเอ๋ยกิน
โอ้ย
จีเหมือนเดิม
ยุงกัดน่ะสิ
เอ้ยอยากเล่น
ยุงกัดแล้วนะ
เอ้ยอยากเล่น
ให้พี่เอ๋ยเล่นด้วยเร็วๆ
เล่นอะไรลูก
ไม่ เอา
อันโทรศัพท์ของเหลนมันมีเพลงในกระเป๋ามันใส่ได้
ให้น้องเล่นด้วย ให้พี่เล่นด้วย
ให้พี่เอเล่นอันนึงเร็ว
อันนี้ก็ไม่ไม่หวง
ปิดระบอโรงเรียนจ้ะ
ปิดแล้วครับ
โอ้มารับแอดจีกลับร้อยเอ็ดนะสิ
ให้พี่เออันนึงเร็วๆคนละอัน
แอดจีจะไปร้อยเอ็ดเหรอคะ แอดจี หนูจะไปร้อยเอ็ดเหรอคะ น้องเอ๋ยอย่าแย่งอย่าแย่ง
ของเจ้าของอันห่วงห่วง
อย่าแย่ง
เอ้ยอยากเล่น
ไม่ไม่เล่นแล้วน้องเอ๋ยโตแล้ว
อยากเล่น
ยุงกัด
ไอจีแบ่งให้พี่เอ๋ยเล่นด้วยสิลูกเล่นเสร็จพี่เอ๋ยก็คืนให้เหมือนเดิมพี่เอ๋ยไม่ได้เอาไปไหนนะ พี่เอ๋ยก็คืนให้ไอจีเหมือนเดิม
น้องเอ๋ยจะเล่นทำไม
ไหนใครหวงของ
เอ้ยก็ไปทำกับข้าว
ใครหวงของคะยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ใครหวงของ <laughs> ไอจีหวงของนี่ให้พี่เอ๋ยอันนึงเร็วๆนี่นี่นี่
มาให้พี่เอ๋ยเล่นด้วยลูก
เร็ว ไม่มีเพื่อนเล่นน
ไม่ไม่
เออ
ะ
ไม่ไม่ไม่ต้องแย่งไม่ต้องแย่งเดี๋ยวร้องไห้
นี่แหละ
เล่นคนละอัน
แบ่งกันเล่นเอามาเล่นด้วยกันเร็วๆจีมากดด้วยกัน
เย็นวะ เย็นไว้จะถอดให้ให้น้องเอ๋ยกินเมื่อคืนนี้